สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ช่างโตมสิพามาย่างตลาดนัด ตลาดนัดโคกระบือ อำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งว่าราคางัวมันสิเป็นจั่งใดครับ ส่วนควายนี่บ่ถนัดครับบ่บ่สอบถามครับ สอบถามแต่งัวเนาะครับ แม่ลูกนี่สิบเจ็ดห้าร้อย
เลยไม่ได้เจอไง
เท่าไรก็เว้าใหม่เด้อตัวนี้
แม่มันเศร้าสาม
แม่เศร้าสามลูกสิบห้า
ลูกสิบห้า ต่อเอานั่นเนี่ย
อืม
งัวงามงัวแดงผู้มักเลี้ยง
เป็นคู่นี่แหละเลี้ยงกันยังว่ามันได้
อืม ตัวนี้หมื่นสอง ตัวนี้ เพิ่นว่าคันได้หมื่นหนึ่งก็ดีว่าซั่นตัวนี้ แต่ว่ามันอยากจ่อย ใหญ่นี่ สิบหก ป๊าดบักใหญ่เดะสิบหก
ตามที่จริงข้อยอยู่บ้านนี่ข้อยสิบอกว่า เออ กูบ่ได้เอาสูไปฆ่า ข้อยสิไปซื้องัวจั่งซี้นะ
อืม
เออ ข้อยสิเอางัวขึ้นรถ ข้อยบอกไปอีหล่าไป บ่ได้เอาไปฆ่าไปแกง เอาไปเลี้ยง
อืม
เออ เอาไปเลี้ยง เอาไปไถ่ชีวิตชีหยังข้อยก็ว่าไป บัดนี้มาฮอดบ้านนี่ข้อยก็เอามาขาย ขายก็แล้วแต่สิเอาไปจั่งใด
อืม
ข้อยก็ว่าซี้นะ
อืม
ข้อยนี่บ่เกี่ยวเลย คือว่า
อืม
แล้วแต่สิไปจั่งใดจั่งซี้นะ ข้อยก็ปลงวางแล้ว
อืมอืม
เออ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง เราต้องปล่อยวางชีวิตมันมั่งแหน่
อืม อืม
เออ ถ้ามัน
เอาคันพ่อตัวเถิกเขาก็สิเอาไปฆ่าคือเก่าบ่คันเราเอามา
ฆ่าก็ช่าง คือว่าเราบ่เห็น
เราบ่เห็น
เออ คือว่าเราบ่เห็นแหล้วเนาะ เราก็
แม่นเรามาตลาดนี่จั่งใดเขาก็ต้องเอาไปฆ่าอยู่แล้ว
ฮ้วยมันมีทางเดียวเนาะงัวเถิก มันมีอันเดียวเดะ เฮ็ดจั่งใด
เออ
ตัวแม่นี่เราก็ยังว่าถ้าตัวอ้วนแหน่ก็แล้วแต่เขา เออ ส่วนมากเขาก็สิเอาไปเลี้ยงนำแหน่ซี้นะ
กับ กับอันหนึ่งที่เพิ่นว่าเราเอามาขายแล้วมาแยกลูกแยกแม่อิหยังนี่
ฮ้วย มันใหญ่ก็ต้องแยกเนาะ ถ้าบ่แยกเราก็บ่ได้ขายเดะ เฮ็ดจั่งใด ข้อย
แยกมันพอออกนมเราก็ต้องเอาออกตั่วเบาะ
เออถ้าสมมุติว่า เอ้า ลูกมันก็ราคาเจ็ดแปดพันหรือว่าหมื่นหนึ่ง เรามาขายใส่แม่มันก็สองหมื่นกว่า บ่มีเงินเฮ็ดจั่งใดซั้น มันก็บ่ได้ซื้อแม่นบ่ซั้น
เออ
เออ เราก็ต้องแยกเอา
แยกเนาะ
เออ เอาตัวหนึ่ง
มันจำเป็นต้องแยก
อะ แม่น
แม่นเราบ่แยกจั่งซั้นจั่งใดเราก็ต้องแยกให้มันออกนมอยู่แล้ว
บ่ได้ขาย เออ ถ้าสมมุติว่า เออ เราสิซื้อตัวเดียวหมื่นหนึ่งหมื่นสองซี้
อืม
เราก็บ่ได้ขายเดะ บัดนี้ก็เพิ่นก็อยากขายแม่นำแฮ่งจัง บ่ ก็บ่ได้ขายแล้วบัดนี้
เออ
เออ